สอบ ผานไถกันนะครับนี่ครับ อันนี้ไถเกียร์สองนะครับ โมเล่สี่นิ้วนะครับ เป็นผานสามผาน ตอนนี้หน้านี่ไถนาโหดได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับ นี่ครับ สังเกตเครื่องจะเดินนิ่มนะครับถ้าเป็นเกียร์สองเร่งขึ้นอีกนิดนึงพิมพ์ นี่นะครับ มันดันมากไหม ผมลองไถเบิ่งมันกับบ่ค่อยดันแห้งเหมือนกันแต่ว่าผมยังไม่ได้ใส่วง วงบังคับซอยนะครับ ก็สิดันน้อยหนึ่ง นี่ครับ รอบหนึ่งสามข้องได้บักหลายเลยครับ เดี๋ยวผมจะมาถ่ายตรงที่ ผมถ่ายแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเริ่มจากตรงหัวมุมนะครับ อันนี้ คือ คือตรงกลางเลยครับ ที่ผมเริ่มไถ ตรงกลางที่ผมเริ่มไถ โดยที่ผมปรับยังบ่เข้าที่นะครับสังเกตเบิ่ง มันจะเป็นสามข้องไผสามข้องมันไปนะครับเพราะผมปรับยังบ่ได้ครับ อันนี้ สามข้องไผสามข้องมันไปนะครับ พอริมๆมานี่นะครับไฟริมๆมานี่ ผมปรับได้เข้าที่ครับ ดินนี่มันจะนวลใส่กันนะครับเป็น นวลใส่กันเลยครับ มันจะนวลเสมอกันครับ แต่ตรงกลางนี่ปรับยังบ่ได้ มันก็จะเป็น เป็นก็ยังคู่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 แต่ละสามผานไปครับ พี่น้องเห็นห้อยบ่ครับ เห็นห้อยบ่ครับ เห็นห้อยมันอยู่เนาะครับเนาะ แต่ริมๆนี่แต่ริมๆนี่ มันก็จะนวลครับ นี่คือคือฝั่งนี้ผมปรับเข้าที่แล้วนะครับ เดี๋ยวผม ถ่ายมุมนี้บ้างนะครับ อันนี้ อันนี้คือฝนตกมาใส่แล้วนะดินมันไถง่ายอยู่ครับ ฝนตกมาใส่แล้ว สังเกตเบิ่งผมปรับ สามผานนี่ ผมเสียมันกินเสมอกันนะครับ มองดินแข็งมันก็จะบ่เข้าน้อยๆนึงนะครับ คือวันนี้เป็นคลิปแรกของของผานสามผานครับ ไม่ต้องขึ้นไปบนคะนานะพิมพ์ เนี่ยมันจะ รถมันจะคว่ำ อันนี้ไถ ไถนหดรอบสองลูกชายว่าอยากเก็บหญ้าครับ เกียร์สอง โมเลสี่นิ้วครับ เครื่องฟังเสียงเครื่องเดินนิ่ม เดินนิ่มครับ ก็จะมีวิธีหนึ่งครับคือใส่โมเลหกนิ้วแต่ว่าไถเกียร์หนึ่งครับ แต่ผมเลือกเป็นเกียร์สอง โมเลสี่นิ้วนะครับเพราะว่า ถ้าเจอหญ้าหนาๆนี่ รถไถสิบ่ดับเลยครับ ถ้าเป็นไถเกียร์หนึ่ง โมเล หกนิ้ว มันสิดับครับ เอาครับ คลิปนี้เอาเบื้องต้นส่ำนี้ซะก่อนครับแต่ตอนนี้ยังบ่ได้เข้าที่ปานใดหรอกครับ ปรับยังบ่ได้เข้าที่ดีปานใด ยังต้องปรับอีกนิดหน่อยอยู่นะครับผมคลิปนี้เอาสั้นๆนะครับเนาะพี่น้องครับ มาคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำด้วยครับผมสวัสดีครับ